เหมือนไป
ถือว่าทางดี
ภูเขาฟูจิเลยเนาะ
อ๋อภูเขาฟูจิ คือทางด่วนบ่ ทางด่วนวังเวียงคือบ่ แต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่าเอาขี่สองเลนบ่ โย่ what's up สบายดีทุกคน วันนี้เราจะพากันเดินทางไป ไปไส
หลักซาว
หลักซาว
บริคำไซ
แม่นแล้วบ่คำไซ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมง เดินทางน่าจะประมาณสักประมาณ สี่ชั่วโมงเลยบ่
สี่ชั่วโมงได้
ไปเบิ่งหนทางกันว่า มันก็มีทางดีเด้
ค่อยไป
หนทางนี่คล้ายๆแบบว่า คล้ายๆแบบพิกกับแฟนนะ
อ่า
เบิดดีเบิดเลิกเบิดดีเบิดเบิดเบิดทางกันนะหนทางคล้ายๆประมาณนั้น
ทางแบบคู่หักเนาะ
เออหนทางคล้ายๆแบบคู่หัก
ตีกันบึ้นหักกัน
เออเออประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เดี๋ยวก็สิออกเดินทางแล้ว ตอนนี้เรามาจอดซื้อกาแฟหนึ่ง มีโซเฟอร์โจ้ครับให้ เนาะ
คือเก่า
เขาเดินทางไปเปิดเพลง อยู่ทางแบ่งหลักซาวหลักซาวแน่ นี่ก็สิไปทางเวียงทอง มีสามห้าเอาไป
ไหลยาวๆนะ
โอเค เจอกัน let's go ออกเริ่มออกเดินทางเลย
โอเค let's go
โอ้บรรยากาศอยู่ทางสิไปหลักซาว
เหมือนไป
ถือว่าทางดี
ภูเขาฟูจิเลยเนาะ
อ๋อภูเขาฟูจิ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส มีขี้เฟื่อมีภู สุดยอด มีรูปแอมมารีพร้อม เออ
ฝนตกน้อยหนึ่ง
ฝนตกมันมีแบบฝนตกหน่อยหนึ่ง บรรยากาศดีมื้อนี้อากาศเย็นชุ่มชื่นบ่แดดร้อนหลาย โซเฟอร์ก็
ทาง
ค่อยๆขับไปค่อยๆมา
ค่อยๆกินลมชมวิว
เออ กินลมชม กินลมชมวิวเนี่ยบ่ทันงานมื้อแลง ทำงานอยู่หลักซาวมานี่ ป้าทางนี้สุดยอดเลย
อ๋อวิวตัวนี้ครับ จอดกินลมอยู่นี่แต่บ่มีลมมันก็เลยบ่จอด
เออ โอ้ในเรื่องไหนในเรื่องนี้เลย ธรรมชาติได้เห็นสวยสดงดงาม
เห็นแสงซ้อนสามซ้อนสี่
เป็นไงโซเฟอร์หนทางเขา คอมเมนต์บ่
คักคักคักบ่เมื่อยขับแบบนี้ทางแบบนี้
แต่ว่า
พัฒนาหลาย
เฉพาะบอนนี้เนาะ แต่ว่าทางที่ไปทางนี้
อีกประมาณห้านาทีก็คุ้มคือเก่าอีก
บ่แม่นยังยังบ่มีเทื่อ แต่ว่าทางออกมาแต่เวียงจันทน์มาฮอดบ้านพร้าวนี่ถือว่ายังยัง ยังบ่ทันได้ซ่อมเนาะ
หลาย
แต่ก็ขี่ได้อยู่ พอหลีกพอหลบได้อยู่
แต่เรื่องคุมลงเลย
เออ ถ้ามันแปลงนี่ก็จะเป็นโอเพอร์เฟกไปเลยแหละ โอ้ แต่ว่าทางบ่อนนี้งามนะ
ทางด่วน
คือทางด่วนบ่ ทางด่วนวังเวียงคือบ่ แต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่าเขาขี่สองเลนไป ถ้าเป็นเลนเดียวคือนี่โคตรคือเลย คือเลยโจ้ บรรยากาศ ธรรมชาติอันนี้บ่เห็นโดนแล้ว อยู่แต่ในเมืองหลายออกธรรมชาติก็ดี
ชอบมากเลยเนาะขี่รถมา ตาม ธรรมชาติที่ฝนตกเย็นๆแบบนี้
เออ ธรรมชาติแท้ๆว่าแหละ โอ้ มันหมดแล้วไอ้โจ
มันจบแล้วซาร่า
กำลังเฮ็ดทางใหม่
เฮ็ดหยังวะโอ้หัว
หมดแล้ววะโจ้
เบิดแล้ว
จักนาที
สามสิบนาที
อืม
ทางที่แสน เหมือนสวรรค์ ทางที่เหมือน
เขาจะแปลงตัวทางนี้
เรามาเจอ
ปัดหน้าฝนดูปัดหน้าฝนดู
ออกจากสวรรค์ก็มาเจอ
ปัดหน้าฝนดู
พอตก ถึงนรกรถก็ติดเลย
อ้าวให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะซาร่า
อาจจะเฮ็ดทางใหม่ที่มัน โอ้ มีตลาดนัดวะ
ดินจัดสรรแน่นอน
จัดสรรวะ คือเลยแล้ว อันนี้ก็เสีย
สากลปากซัน
เขาว่าไป
ปากซัน
ซัน
หน้าหน้ามันปากซันคำมวน ถ้าจะไปคำมวนเราก็ไปซื้ออีกโอ้ด่านสากล
ยังบ่ถึงมันนอนเครื่องทางสวรรค์
เออ อันนี้ ปากซันคำมวน
อันนี้มันจากนี่ไปปากซันในเก้ากิโลเมตรคำมวนสองร้อยกิโลเมตร โอ้โห ว้าว
อีกสองร้อยหลัก
ไปเลยคือว่าทางอันนี้โอเคเลย ทางวงเวียนปากซันก็โอเคอยู่ แต่ว่าฝนตก ถือว่าทางดีอยู่ บุรีบางบอน
และแล้วเขาก็มาฮอดตัวเมืองของ
ปากซันใช้เวลา สามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงโมงครึ่งสามชั่วโมง ตอนนี้ประมาณ สามโมงสี่โมงแล้ว
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงวะ
สองชั่วโมง
ขี่ออกมาวะ
จาก จากเราหลักเสาเอ็ดมานี่มันสองชั่วโมง
โอ้
ฮอดปากซัน
เห็นบ่
ฮอดไวพอทางทางดี
เออทางแบบคู่หัก
โอ้แต่กี้นี่สามชั่วโมง
ตะกี้บ่
กี้ทางพอดีใช้เวลาสามชั่วโมงเดี๋ยวนี้ทางดีแล้ว
โอ้
สองชั่วโมงก็ฮอดปากซัน
โอ้ สองชั่วโมงก็ดีกันแล้วตะกี้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเซาสิดีกันเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าโจโจขับรถถือว่าโอเคเห็นบ่ ทางก็ดีเลยเพิ่นมักทางแบบนี้เลยเพิ่นว่า
โอ้โหอันนี้ไม่อย่างนี้
ฮะ
ห้างสรรพสินค้า
เออ
สร้าง เครื่องก่อสร้าง
เพิ่นก็สร้างเด้
เอส ซี
ของประเทศไทยมาเห็นบ่
ของไทย
ทางดีแล้ว ต่อไปก็ไปเบิ่งต่อลักซาว ทางแมงลักซาวก็สิเป็นทางดีที่ก็ยังไงแล้วแม่นบ่ ทางดีสิบ่โจ
ทางก็สิประมาณนี้เนาะ
โอ้รุ่นรุ่นเอาติ
เพราะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดพุ่นมาเด้
โอ้เฮ็ดแต่พุ่นมาบ่
แปลว่าแล้วแล้วนี่นะ
เฮ็ดมาแต่ทางไหนมา
ท่าดาว
เฮ็ดมาแต่ไหนบ่
ท่าแขก
เฮ็ดมาแต่พุ่นบ่
เฮ็ดพุ่นมาหานครหลวง
โอ้
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางพี่ไปเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นมา
เออ
แปลว่าแล้วแล้วนี่ทาง
คือสิเป็นแล้วเลยเนาะ ถ้าน้องคือบ่ขี่เอาคือบ่เฮ็ดคลิปแต่แต่แต่พุ่นมาเวียงจันทน์ซะนะคือเฮ็ดแต่เวียงจันทน์ไปอย่างซั่นวะ โอ้ เออกูก็ว่าอยู่ทางดีไปเลยนี่
ตัวอะไร
โอ้อันนั้นก็น้ำของ เห็นบ่ โอ้เขาขี่เรียบของเลยต้นนี่เห็นบ่โจ โอ้ว้าวว้าวโอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ฝั่งนั้นก็จะเป็น
โอ้ว้าว
ประเทศไทยแลนด์
ไปไทยบ่
ในจังหวัดเอง
ขี่เรียบของไว้เนี่ย น้ำของอยู่พูดน้ำของด้วยว่าน้ำของจะขึ้นสูงเนาะ แล้วก็ขี่ตามหนทางไปต่อไปมันนี้พายหนทางไปเรื่อยแต่ว่าหนทางดีแฮงนี่แหละ วิทย์ออกจากนั้นมานั้นเป็นทางดีเลย อยากมาก็มาแล้วเด้อ จากเวียงจันทน์ไปหลักซาวถือว่าทางดีละ โอเคละ perfect รถเก่งก็มาได้เนาะเป็นบอโจ
รถอย่างอะไร
รถเก่งรถตอกตอกก็ได้ปะ
ใส่น้ำมันมัน
เออรถใส่น้ำมันมาเลยป่ะ รถอย่างก็ได้ ใส่น้ำมันแล้วก็มาเลย ได้เห็นที่ธรรมชาติอีกเนาะ สุดยอด ไปเรื่อยเอา เดี๋ยวเรามีการได้จอดพักมีแต่จอดเงี่ยวเท่านั้นแหละ ไปเรื่อยๆในการเดินทางในครั้งนี้ถือว่า ถึกใจหลายหนทาง สุดยอด แต่อาจจะจะมีผิดหวังบางทันทางหน่อยนึงแต่ก็บ่เป็นอย่างหลายมาจ้ะเนาะ แป๊บเดียวกลับมาดีกันคืนเป็นบ่
จะมีอย่างยาก
อ่า
ครอบเมียได้ก็ออกมาได้เลย
เออ <laughs> พอเมียแล้วออกมาเลยอู้น้ำของโจ้อู้ว้าวอู้ว้าว อ้าวแป๊บเดียวเห็นเบิร์ละ ขี่เรียบคลองนี่ว่าน้ำของขึ้นสูงเนาะ อ๋อน้ำของโจ้ ขึ้นสูงเลย ว่ามันขึ้นสูงบ่ เนาะ ง่ายนะขึ้นสูงโจ้บังน้ำของกูเบิด <laughs> หญ้ามันขึ้นสูงเบิดบ่เห็นน้ำของเลยนะ
ทางต้นไม้
โอ้ย จื่อได้เคยมาทางนี้ตะกี้แต่ว่า มันมีคุมอะไรไป จื่อได้ทางนี้นะกูเคยมาทางนี้ เรียบของก็ใช่แหละ แต่ว่าตอนนั้นมายากหลาย น้ำของ มาตอนในเบรกมาตอนในเบรกจะถือว่า สามสี่ปีก่อนหมดแหละ ยอดละตอนนี้ โอ้เมื่อกี้บ้านปากกระดันเลย ก็ทางดีเลยโอ้ดีเลย
ไปก่อน
โอ้อันนี้มัน โอ้ดีบ่โอ้ปั้นมันอยู่ใส่กูบ่เคยเห็น
อ๋อต้องไม่ไหว
โอ้ดีบ่
นอนไหว
ลบบายบาย
โอ้ยังไม่ได้ไปเลยคือ
มา
อันนี้มันขัวปากกระดิ่งเนาะ
ครับ บีบแกใช้เป็น
โอ้มึงก็บ่บีบแขนนะ กายแล้วโช โอ้นี่เป็นหมูปากกระดิ่งบ่
เออ
โอ้
ความปลอดภัย
อันนี้มัน
เอามา
น้ำน้ำกระดิ่งก่อนโจ น้ำอย่าง
น้ำกระดิ่ง
โมแมน ก็น้ำของเลยเนาะ
น้ำปากกระดิ่ง
หัวปลากระดิ่งอยู่แต่ว่า เป็นน้ำของวะโจ
จากน้ำ
โบฮู้เลยนี่นะ
ลืม โอ้อยู่แต่ว่าลืม น้ำสองสี
นี่เขาก็ต้องเอาบีบแก่เอิ้น
โอ้ขบวนทหารนะคนอาวุธมา
แม่นบ่ เอาไปเฮ็ดนาป่ะ โมแม่น
โมเมนต์
เขาฝึกซ้อมที่
เนี่ยเขาคนอย่างวะ
อืม
เขาคนอย่างวะ
บ่ฮู้แหละ ตั้งแคมป์มาเขาไปตั้งแคมป์มา
โอ้ไม่
เออคันเรียกลงนี่ไปปากกระดิ่งนี่เรียบของไป แต่ว่าเขาบ่ได้ไปทางนั้นเขามาทางสื่อนี่ โอ
ตัวนี้อ่า
้ ว้าวทางดีเด้อ ตอนนั้นมาเนี่ยมาทางนี่แหละมาหลง มันลงมันแยกฟังกันเด
แถวนี้ขี่ไปไม่ได้เลย โค้งต้องทางนี้อันตรายนะสัตว์ลงน้ำเลย
เออโค้งอันตรายเลย โอ้
นี่บอนนี้จะเป็นบอลอันตรายหลาย
โค้งอันตรายเห็นบ่ เขาไปซื้อครับมาโค้งอันตราย
สมัยตะกี้รถจะมักสัตว์ลงน้ำเลย
โอ้น้ำตัวไหน
บนทาง
น้ำของตัวนี้ป่ะ
น้ำ
โอ้ ตัวนี้น้ำของนะเนี่ย
บอนนี้แหละรถขี่ไวมา
เออบีบปีกๆเพื่อนเขาจะหู้เลย
อ่า
เออเห็นบ่เขาจะบีบไว้เด้
มันจะบีบแกชัว
เขาเจ้าที่
มีรถ
ดีดีดีบอกโอ้น้ำของบีบข้างหลังคน
รถจะใส่
ตะกี้มันมานี่มันหลงกลับคืนไปเลี้ยวขวาฟังกันแหละ ลงไปเลียบของ อันนั้นก็ลักซาวกัน แต่ว่าเขามาทางนี้ถือว่าทางดี โดยรวมมันทางดี ไผสิมาก็มาได้เด้อ เวียงจันทน์หลักซาวบริคำไซทางดีละ รถเก๋งก็มาได้ รถหยังก็มาได้เด้อ ใส่น้ำมันเติมไฟฟ้าแล้วก็มาโลด เพอร์เฟกต์ โอเค
ตะกี้บ่ได้มีของมีป้าย
เนาะป้ายหลายเลยเนี่ย
มีป้ายหลายเฮ็ดให้ปลอดภัยเนาะ
พัฒนาเลยเด้แถวบ้านนะ อืมแม่นแล้ว
สิเฮ็ดให้ปลอดภัยขึ้น
ไปเวียดนามเด้ทางเวียดนามต้องไปดีเด้ เด้เมืองปากกระดิ่งก็เด้อ่าฮอดปากเมืองฮอดเมืองปากกระดิ่งแล้ว โอเคเอา คักคักคัก พวกวิวชมพูดีเว้ย อ่า ได้เรื่อง ธรรมชาติสวยสดงดงาม
โอ้ฮอดทางแบ่งแล้วเดะนี่โอ้ท่าสะอาดทางนี้ โอ้ฮอดแยกนี่
มันเลี้ยวซ้ายนี่ไปไส
ซื้อซื้อ
โอ้สี่แยก มันก็บ่มีป้ายบอกนะโอ้เมืองเวียงทอง เออแม่นละคันเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้มันเมืองเวียงทอง
เอามาซื้อทางแบ่งแล้วป้อขนาดทางแบ่งก็ยังทางดีเลยนี่เขากำลังเริ่มก่อสร้างเนาะ
เอา
โอ้ เอาเราเขามาเขามาฮอตแล้วเลย โอ้มีห้างกระเปียกข้างหน้าอีกเออใครเนี่ยกินกระเปียกดีกับเขาเรียกปลาดู
อ่ากำลังตรง
ทางเข้ามาอะไรในเขา เด้เขาก็มาเลยดี โอ้สวัสดีครับคุณเป้และคุณน้ำปาร์ตี้ไนท์คืนนี้
ในปาร์ตี้
เออใครแน่ฮู้
ที่ร้านชมวิว ทำไมเขาแต่งหน้าสวยแบบนั้นเหรอเหมือนเกย์เลยไอ้ตายเลย
คือฮะอันโปสเตอร์น้ำสวง
โอ้ของไทยยังมีพิเศษเลยเดี๋ยวเข้าไปเบื้องในกัน
โปสเตอร์น้ำสวงคักวะ
อ่อนละ
ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วฮอด ซุมวิว
เป้น้ำเจ้าของห้านสบายดีเอ้ย
บรรยากาศก็ ไปดีไปดี บรรยากาศก็เย็นดีเนาะตอนแรกมาหาพวกเขาเลยเด้ออยู่ห้านชมวิวคาราโอเกะ
ป้าดูเขาเจ้าก็แต่งเวอร์เลยน้ำ
เขาจะท้ายจะได้เขาอีกก็นี่
เอาเก๊กทาแล้วทายทายไปหนึ่งสอง โอเคไป เป็นยังไง ไปแล้วแล้วที่ชมวิว
ตอนแรกเจอกัน
เย้เดี๋ยวเบื้องข้างในเบื้องข้างในกัน มากูจับเอง โอ้
ห้านนี่ โอ้ฟิวเทคเลย สุดยอดเลยมื้อแลงเจอกัน
มากินบุฟเฟ่ต์แล้วเราก็ไปเต้นต่อ ทางห้างเขาจะมีบุฟเฟ่ต์พร้อมถ้าใครสนใจก็ มากิน ราคาเท่าไหร่ก็หัวหนึ่งโบหัวที่เขากินฟรี
ผมแม่งกินฟรี เท่าไหร่ก็
แสนเก้าสิบเก้า
อ่าอันนี้ห้างไหนห้างไหนนี่
แสนเก้าสิบเก้าพัน
ร้านชมวิว
อ่าชมวิว
แสนเก้าสิบเก้าพันนี่มันกินบ่อั้นเลยบ่ เบิ่งหอยโป๊ะ
อ๋อ
โคตรใหญ่เลย มาหามากินได้มากินได้
อ๋ออาหารทะเลมัน